สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคน ครูชื่อครูรุ่งทิวาพันโนราชนะคะ ในวันนี้ในคาบเรียนนี้เราก็จะมาเรียนรู้ในเรื่องของการตัดเย็บแล้วก็การดัดแปลงเสื้อผ้านะคะ การตัดเย็บและการดัดแปลงเสื้อผ้ามีความสำคัญอย่างนี้นะคะ ก็คือการตัดเย็บและก็การดัดแปลงเสื้อผ้าด้วยตนเอง เป็นงานที่ช่วยประหยัดค่าใช้จ่าย ในเรื่องของการซื้อเสื้อผ้า ในเรื่องของความละเอียด ความรอบคอบ แล้วก็การพัฒนาความคิดสร้างสรรค์ เป็นพื้นฐานของการประกอบอาชีพเลยนะคะ ต่อไปในเรื่องของการตัดเย็บเสื้อผ้า การตัดเย็บเสื้อผ้าเนี่ยเป็นงานฝีมือที่ต้องใช้ความประณีต ความละเอียด แล้วก็ต้องศึกษาวิธีการใช้เครื่องมือเครื่องใช้ในการตัดเย็บ การวัดตัว การออกแบบ แล้วก็สร้างแบบเสื้อผ้านะคะ รวมไปถึงขั้นตอนของการตัดเย็บ เพื่อที่จะลงมือปฏิบัติได้ถูกต้อง แล้วก็ทำงานการตัดเย็บเสื้อผ้าให้ได้มีคุณภาพด้วยนะคะ ต่อไปเรามาดูในเรื่องของอุปกรณ์เครื่องมือ แล้วก็เครื่องใช้ในการตัดเย็บเสื้อผ้ากันบ้าง อุปกรณ์เครื่องมือเครื่องใช้ในการตัดเย็บเสื้อผ้านะคะ เราแบ่งได้ 3 ประเภทนะคะ ประเภทที่ 1 ก็คือ อุปกรณ์เครื่องมือเครื่องใช้ในการวัดตัวแล้วก็การสร้างแบบนะคะ นักเรียน อุปกรณ์ชิ้นแรกก็คือ 1 สายวัด นักเรียนรู้จักไหมคะ สายวัดที่ดีควรอาบด้วยน้ำยาเคมีเพื่อป้องกันการหดหรือการยืด จะมีความยาวนะคะประมาณ 60 นิ้วหรือ 150 เซนติเมตร จะมีโลหะหุ้มที่ปลายทั้งสองข้างนะคะ แล้วก็มีตัวเลขเนี่ยบอกความยาวเป็นเซนติเมตรแล้วก็เป็นนิ้วนะคะ ใช้สำหรับวัดตัวผู้ที่เป็นแบบตัดเสื้อผ้านะคะ 2 ก็คือกระดาษสร้างแบบ กระดาษสร้างแบบที่เราใช้ก่อนการตัดเสื้อผ้ามีทั้งสีขาวแล้วก็สีน้ำตาล โดยกระดาษจะมีขนาด 30 คูณ 40 นิ้วนะคะ อันนี้จะใช้ในการสร้างแบบสำหรับการตัดเสื้อผ้า 3. ดินสอ ดินสอเราจะใช้เป็นดินสอ HB หรือ 2B ก็ได้นะคะ เราจะใช้วาดแบบลงบนกระดาษวาดแบบนะคะ 4. ยางลบ ยางลบเราก็ใช้ทำไมคะ ใช้ในการลบเครื่องหมายหรือรอยดินสอต่างๆ บนกระดาษสร้างแบบนะคะ ต่อไป 5. ไม้โค้งสะโพก ไม้โค้งสะโพกก็คือใช้วัดระยะแล้วก็ขีดเส้นโค้งหรือเส้นเว้าบริเวณสะโพกนะคะ หรือตะเข็บใต้ขากางเกง บนกระดาษสร้างแบบนะคะ 6 ก็คือไม้บรรทัด ไม้บรรทัดเราใช้ทำอะไร เราก็ใช้วัดระยะขีดเส้นตรงบนกระดาษสร้างแบบนะคะ 7 กระดาษกดรอย เป็นกระดาษที่มีหลายสีเลยนะคะ นักเรียน จะอาบด้วยเทียนไข ใช้กับลูกกลิ้งเพื่อกดรอย เผื่อเย็บเกล็ดหรือตะเข็บลงบนผ้านะคะ ควรเลือกให้เหมาะสมกับสีของผ้าด้วยนะคะ ต่อไป ลูกกลิ้ง ลูกกลิ้งนะคะใช้คู่กับกระดาษกดรอยมี2ชนิดนะคะก็คือชนิดลูกล้อฟันเลื่อยกับชนิดปลายแหลมเหมือนเข็มนะคะแต่โดยทั่วไปที่เราจะนิยมใช้นะคะนักเรียนก็จะเป็นใช้ชนิดลูกล้อฟันเลื่อยนะคะเพราะว่าลูกกลิ้งชนิดนี้จะติดสีได้ดีแล้วก็มีรอยความถี่ได้มากกว่าใช้กดรอยจากแบบนะคะบนกระดาษสร้างแบบค่ะต่อไปชอล์กเขียนผ้าก็คือการใช้ทำเครื่องหมายบนผ้ามันจะมีทั้งแบบชนิดแท่งแบบดินสอแล้วก็เป็นแผ่นรูปสามเหลี่ยมนะคะใช้ขีดเส้นแล้วก็ทำเครื่องหมายบนผ้าค่ะเพื่อแสดงจุดตัดจุดเย็บแนวพับแนวเย็บต่างๆนะคะ ต่อไป 10 กรรไกรตัดกระดาษก็คือใช้ไว้ตัดกระดาษที่เราสร้างแบบตัดเสื้อผ้าที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ต่อไปอุปกรณ์ที่2นะคะนักเรียนอุปกรณ์ที่2ก็คือเครื่องมือเครื่องใช้ในการตัดเย็บนะคะการตัดเย็บเรามาดูอุปกรณ์เครื่องมือเครื่องใช้ในการตัดเย็บบ้าง 1เราก็จะมีกรรไกรตัดผ้ากรรไกรตัดผ้าเราก็มี2ชนิดนะคะนักเรียนชนิดแรกก็คือชนิดด้ามโค้ง2ก็คือชนิดด้ามตรงซึ่งกรรไกรด้ามโค้งเนี่ยจะตัดได้เที่ยงตรงกว่าเพราะว่าใบกรรไกรอยู่ขนานกับผ้าในขณะที่ตัดไม่ควรทำกรรไกรตกพื้นนะคะเพราะจะทำให้เสียคมนะคะแล้วก็ต้องหมั่นลับกรรไกรให้คมเสมอ แล้วก็ต้องหยอดน้ำมันด้วยนะคะเป็นครั้งคราวเพื่อป้องกันไม่ให้กรรไกรเนี่ยฝืดนะคะ เอาไว้ใช้สำหรับตัดผ้าแล้วก็ตัดได้ค่ะ 2. เข็มจักรนักเรียนก็ควรเลือกเข็มจักรให้เหมาะกับชนิดของด้ายแล้วก็ความหนาของเนื้อผ้าด้วยนะคะเช่นเข็มจักรเบอร์ 9 เราก็ใช้กับประเภทผ้าแพรผ้าชีฟองหรือผ้าไหมผ้าป่านอย่างนี้นะคะถ้าเป็นเข็มเบอร์ 11 เราก็จะใช้กับผ้าสักหลาดผ้าฝ้ายผสมไนล่อนถ้าเป็นเข็มจักรเบอร์ 13 เราก็จะใช้กับผ้าลินินผ้าเสิร์ชผ้าฝ้ายนะคะแต่ถ้าเป็นเข็มจักรเบอร์ 14 เราก็จะใช้กับผ้าขนสัตว์ผ้าใยสังเคราะห์แล้วก็ผ้าใยขนสัตว์ผสมสำลีต่างๆนะคะต่อไปเข็มจักรเบอร์ 16 เราก็จะใช้กับผ้าใบผ้ายีนแล้วก็หนังต่างๆเห็นไหมคะว่าลักษณะของเข็มไล่เบอร์เรียงเบอร์กันมาจะใช้ตั้งแต่ผ้าบางไปจนถึงผ้าที่หนาและเหนียวที่สุดนะคะต่อไปเรามาดูอันที่3ก็คือเข็มมือเข็มมือก็คือควรเลือกให้เหมาะสมกับผ้าที่เราใช้เย็บมือนะคะคือเข็มเบอร์ 8 แล้วก็เบอร์ 9 ก็จะมีขนาดใหญ่ใช้กับผ้าเนื้อหนาใช้สำหรับการเนาการสอยนะคะแต่ถ้าเป็นเบอร์ 10 11 หรือ 12 นะคะก็จะเป็นเข็มขนาดเล็กใช้กับเนื้อผ้าที่บางเบาใช้สำหรับงานเย็บมืองานปักมือนะคะ ต่อไปข้อที่ 4 ก็คือเข็มหมุด เข็มหมุดใช้กลัดเพื่อป้องกันการเคลื่อนไหวการกดรอยเผื่อเย็บนะคะการทำเครื่องหมายลงบนผ้าหรือการเนาให้ทำไมคะให้ผ้าทั้งสองชิ้นติดกันนะคะเพื่อที่จะได้สะดวกในการทำนะคะต่อไป 5 ที่สนเข็ม ที่สนเข็มก็คือใช้ร้อยด้ายใส่รูเข็มนะคะต่อไปเรามาดูในเรื่องของด้ายกันบ้างในข้อที่ 6 ด้ายใช้เย็บเพื่อประกอบชิ้นส่วนของผ้าให้ติดกันเราก็ต้องควรเลือกให้เหมาะสมกับชนิดของผ้าหรือใกล้เคียงกับผ้าที่จะนำมาเย็บเพื่อเพิ่มความสวยงามแล้วก็ความหนาของผ้าแล้วก็ขนาดของเข็มที่จะนิยมใช้เข้ากับผ้าแต่ละชนิดด้วยนะคะเอาเรามาดูด้ายที่ทำจากฝ้ายใช้เย็บผ้าฝ้ายนะคะเราจะใช้ด้ายเบอร์ 40 ถึง 80 อันนี้เราจะใช้กับจักรเย็บผ้าแต่ถ้าเป็นด้ายเบอร์ 20 ถึงเบอร์ 40 เราจะใช้ในการเย็บกระดุมนะคะ แต่ถ้าเป็นด้ายที่ทำจากเส้นไหม ถ้าเส้นไหมเบอร์ 50 เนี่ยเราจะใช้กับเส้นไหมหรือใช้กับผ้าขนสัตว์นะคะที่มีความหนา ต่อไปด้ายที่ทำจากใยสังเคราะห์ก็คือโพลีเอสเตอร์ก็คือเบอร์ 30 เนี่ยเราจะใช้กับผ้าหนาเลยเบอร์ 60 เราจะใช้ในการเย็บผ้าทั่วๆไปเบอร์ 90 เราก็จะใช้กับผ้าที่เนื้อบางนะคะ ต่อไปในข้อที่ 7 ก็คือปลอกนิ้ว ปลอกนิ้วใช้ทำอะไรคะใช้สำหรับสวมไว้ที่นิ้วกลางในขณะที่เย็บผ้าเนื้อหนาเพื่อป้องกันทำไมคะไม่ให้ก้นเข็มเนี่ยทิ่มมือได้นะคะข้อที่ 8 ก็คือที่เลาะด้าย ที่เลาะด้ายเนี่ยเราจะใช้เลาะตะเข็บด้ายในส่วนที่เราไม่ต้องการทิ้งเอาออกทิ้งหรือเอาไว้เจาะรังดุมนะคะในส่วนปลายมันก็จะเป็นปลายแหลมคมปีเป็นง่ามแล้วก็มีปลอกสวมสำหรับเพื่อความปลอดภัยนะคะ 9 หมอนเข็มก็เป็นอุปกรณ์ที่พักเข็มชนิดต่างๆหรือใช้งานหรือรอการใช้งานต่างๆนะคะหมอนเข็มที่ดีเราก็ควรทำจากผ้ากำมะหยี่หรือผ้าขนสัตว์แล้วไส้ด้านในก็ควรบรรจุด้วยเส้นผมขนสัตว์หรือขี้เลื่อยต่างๆนะคะเพื่อป้องกันที่เข็มจะขึ้นสนิมนะคะต่อไปในข้อที่ 10 นะคะก็จะเป็นจักรเย็บผ้า ใช้เย็บผ้าให้รวดเร็วสวยงามเป็นระเบียบเรียบร้อยจักรเย็บผ้านะคะนักเรียนมีหลายชนิดแล้วก็นอกจากที่เราจะเย็บเป็นตะเข็บเป็นเส้นตรงอย่างเดียวแล้วในบางชนิดเราก็สามารถทำไมคะปักลวดลายสวยงามลงไปได้ด้วยไม่ว่าจะเป็นการเย็บแบบซิกแซกจะเป็นการถักรังดุมหรือจะเย็บกันลุ่ยก็ได้นะคะ ต่อไปในข้อที่ 3 ในเรื่องของอุปกรณ์เครื่องมือและเครื่องใช้ในการรีดผ้า นะคะ เรามาดูกัน 1. เตารีด ใช้รีดผ้าทั้งเตารีดแห้งหรือเตารีดแบบธรรมดา หรือเตารีดแบบไอน้ำนั่นเอง เวลาใช้ก็ควรทำไมคะ ปรับอุณหภูมิให้เหมาะสมกับเนื้อผ้าด้วยนะคะ 2. หมอนรองรีด ก็คือใช้รองผ้ารีดในส่วนแขน ปกเสื้อในส่วนโค้ง ส่วนเว้าต่างๆนะคะ 3. ที่รองรีดก็ใช้รองเพื่อทำไมคะ รีดจีบ รีดปก รีดแขนเสื้อคอเสื้อ ตัวเสื้อให้เรียบ มีทั้งแบบยืนรีดหรือแบบนั่งรีดนะคะ ต่อไป ข้อที่ 4 ก็คือกระบอกฉีดน้ำ กระบอกฉีดน้ำเราใช้ฉีดลงบนผ้าเพื่อให้ผ้าเนี่ยชื้น แล้วก็ทำให้รีดเรียบได้ง่ายนะคะ อุปกรณ์เครื่องมือเครื่องใช้ในการวัดตัว การสร้างแบบ การตัดเย็บ และการรีดทุกชนิด เมื่อใช้เสร็จแล้วนักเรียนควรจะทำไมคะ ควรจะเก็บให้เรียบร้อย เพื่อสะดวกในการหยิบมาใช้ในครั้งต่อไปด้วยนะคะ เรามาดูประโยชน์ของการตัดเย็บเสื้อผ้ากันบ้าง ประโยชน์ของการตัดเย็บเสื้อผ้านะคะก็ 1. ประหยัดรายจ่ายแล้วก็ทรัพยากรของครอบครัวด้วย 2. ใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์นะคะ 3. สร้างเสริมความอดทน ความมีระเบียบวินัย ในการทำงานให้กับสมาชิกหรือให้กับคนในครอบครัวได้ด้วยนะคะ 4 ก็คือให้เกิดความคิดสร้างสรรค์ในการออกแบบในการตัดเย็บหาแบบใหม่ๆได้เรื่อยๆนะคะ ต่อไปเรามาดูการดัดแปลงเสื้อผ้ากันบ้าง เสื้อผ้าเมื่อเราใช้ไประยะหนึ่งแล้วนะคะ นักเรียน สีก็อาจจะทำไมคะ ซีดลง หรือแบบก็อาจจะล้าสมัยไปบ้าง แล้วก็อาจชำรุดได้บ้างในเพียงเล็กน้อยนะคะ แต่เนื้อผ้ายังทำไมคะ ยังดีอยู่นะคะ หากเรานำกลับมาแก้ไขดัดแปลงด้วยวิธีการต่างๆ แล้วจะให้ทำให้เราได้เสื้อผ้าที่สวยงาม แปลกตาเอามาใช้ โดยที่ไม่ต้องเสียเงินซื้อใหม่ได้ด้วยนะคะ การดัดแปลงเสื้อผ้าเราจะแบ่งออกเป็น2ลักษณะนะคะ ก็คือ 1. เสื้อผ้าที่ยังมีสภาพที่ดี แล้วก็ต้องการการดัดแปลงเพื่อหนีความจำเจ หรือเพื่อให้ทำไมคะ ทันสมัยเพิ่มมากขึ้น 2. เสื้อผ้าที่มีรอยชำรุดจำเป็นต้องนำมาดัดแปลงเพื่อแก้ไขหรือทำไมคะ หลีกเลี่ยงสภาพที่ชำรุดนั้น เรามาดูขั้นตอนการดัดแปลงเสื้อผ้ากันบ้าง ข้อที่ 1 ก็คือ ออกแบบเสื้อกางเกง กระโปรงตัวใหม่ก่อนโดยยึดหลักความคงทนและประโยชน์ใช้สอยนะคะ 2. เลือกวิธีการดัดแปลงแก้ไขบางส่วนที่เหมาะสมกับเสื้อผ้า 3. เตรียมวัสดุอุปกรณ์และเครื่องมือที่จะใช้ในการตัดเย็บและดัดแปลงเสื้อผ้าให้พร้อมค่ะ 4. ลงมือดัดแปลงตามแบบที่เราได้ออกแบบไว้ได้เลยนะคะ 5. ตกแต่งเสื้อผ้าที่ดัดแปลงให้เรียบร้อยสวยงามได้ตามใจชอบของเราเลย อ้าวเรามาดู วิธีการดัดแปลงเสื้อผ้ากันบ้าง ดูข้อที่1นะคะ การตัดให้สั้น อ้าวเรามาดูในตัวอย่างนี้ก็คือเสื้อเชิ้ตเสื้อแขนยาวที่ทำให้เป็นทำไมคะให้เป็นเสื้อแขนสั้นโดยการตัดแขนทั้งสองข้างให้ทำไมให้เท่ากันแล้วก็เย็บตะเข็บด้วยจักรเย็บผ้าหรือจะเย็บมือก็ได้เพื่อให้ความมั่นคงแข็งแรงสวยงาม 2 เห็นไหมคะ2ย่อยก็คือการตัดกระโปรงตัวยาวตัดชายให้สั้นเห็นไหมคะโดยตัดชายให้สั้นตามความต้องการแล้วก็สอยชายกระโปรงให้เรียบร้อยนะคะเราก็จะได้กระโปรงตัวใหม่นะคะที่สั้นลง 3. กางเกงขายาวที่ทำเป็นกางเกงขาสั้นเราก็ทำไมคะนำมาตัดขาแล้วก็เย็บปลายขาให้ทำไมให้กางเกงนั้นสั้นลงเราก็จะได้กางเกงขาสั้นตัวใหม่ไว้ใส่นะคะในข้อที่2นะคะก็คือการต่อให้ยาวนะคะก็คือการดัดแปลงกระโปรงนะคะโดยนำมาตกแต่งด้วยลูกไม้หรือจีบระบายที่ชายกระโปรงเราก็จะได้กระโปรงตัวใหม่ไว้ใส่นะคะ ต่อไปในข้อที่3ก็คือการเปลี่ยนสัดส่วนจากเสื้อผู้ใหญ่ก็ทำไมคะมาเปลี่ยนสัดส่วนดัดแปลงให้เป็นเสื้อเด็กโดยออกแบบตัดเย็บหลีกเลี่ยงรอยขาดนะคะหรือรอยต่อตะเข็บต่างๆของเสื้อตัวเดิมเพื่อให้กลายมาเป็นเสื้อเด็กได้นะคะ ต่อไป4ก็คือการแก้ไขแค่บางส่วนเท่านั้นเช่นปกเสื้อปกขาดแก้เป็นเสื้อคอกลมแขนเสื้อขาดแก้เป็นเสื้อที่ไม่มีแขนนะคะเห็นไหมคะในตัวอย่าง ก็ต้องเลาะปกเก่าออกแล้วก็ทำไมคะ แล้วรีดตะเข็บตัวเสื้อตรงรอยเลาะให้เรียบนะคะแล้วก็เย็บโดยพับสอยหรืออาจจะใช้ผ้ากุ้นนะคะกุ้นรอบๆคอเสื้อตกแต่งให้สวยงามได้เลยเราก็จะได้เสื้อตัวใหม่ไว้ใส่กัน 5. การตกแต่งเพิ่มเติมก็คือเอาเสื้อตัวเดิมนะคะมาแล้วก็มาตกแต่งติดโบติดลูกไม้หรือการปักลวดลายต่างๆลงไปนะคะ 6. การเปลี่ยนประโยชน์ใช้สอยเป็นไงคะก็เอาเสื้อผ้าที่ใส่มานานแล้วอะแต่เนื้อผ้าทำไมยังดีอยู่สามารถนำมาดัดแปลงได้นะคะเรามาดูอันที่1ก็คือเสื้อชุดเก่าเปลี่ยนเป็นผ้ากันเปื้อนเห็นไหมคะโดยการตัดแบบผ้ากันเปื้อนโดยวางเสื้อด้านหน้าแล้วตัดตามแบบนำมาเย็บริมแล้วก็นำเย็บผ้าคล้องคอแล้วก็เย็บเป็นผ้าที่ใช้ผูกเอวจากด้านหลังนะคะเหมือนตัวอย่างแล้วก็ใช้ผ้ากุ้นโดยรอบเลยใช้สีตัดกันก็จะสวยยิ่งขึ้นนะคะต่อไปเป็นผ้าเช็ดตัวเปลี่ยนจากผ้าเช็ดตัวให้เป็นผ้าจับหูกระทะนะคะผ้าเช็ดตัวเก่าก็คือนำผ้าเช็ดตัวที่มีรอยขาดนำมาตัดให้เป็น4ชิ้นนำ2ชิ้นน่ะเย็บประกบกันนะคะแล้วก็เย็บริมโดยรอบแล้วก็ใส่ผ้ากุ้นให้ทำไมให้สวยๆใส่สีสวยๆเลยแล้วก็อาจจะตกแต่งด้วยการเย็บใส่หูสำหรับแขวนด้วยนะคะใส่เพิ่มเติมนะคะสำหรับในเรื่องของขั้นตอนการตัดเย็บและในเรื่องของการดัดแปลงเสื้อผ้าและเครื่องแต่งกายนะคะครูหวังว่านักเรียนคงจะนำไปใช้ในชีวิตประจำวันได้ไม่มากก็น้อยแล้วพบกันใหม่ในคลิปถัดไปนะคะสวัสดีค่ะ
ผลิตรายการโดยสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน